สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามาเสนอเมนู เนื้อผัดพริกแกงคั่วใต้ค่ะ เป็นเมนูแซ่บหอมมากๆ คลุกข้าวนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแกงใต้ค่ะ แล้วก็เติมกะปิไปนิดหน่อยค่ะ พริกแกงนี้เป็นพริกแกงที่ซื้อมาจากระนองนะคะ จากนั้นก็ผัดกับน้ำมันให้หอมดีค่ะ ลองดูนะคะ ชอบมันมากมันน้อยแต่เราไม่ชอบมันเยอะ เราก็เติมน้ำมันแค่พอผัดค่ะ ผัดให้หอมดีเลยนะคะ ผัดพริกแกงหอมดีแล้ว เราใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ วันนี้เราซื้อเนื้อหั่นมาเป็นแพ็คสำเร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากับพริกแกงดีนะคะ พริกแกงค่อนข้างแห้งเราเติมน้ำนะคะ จะเป็นน้ำซุปหรือว่าเป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ พอเติมพอผัดดีแล้วเราเริ่มปรุงช่วงแรกก็คือใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลานะคะ และเราก็ผัดเคี่ยวไปค่ะ เมนูนี้ต้องใช้เวลาในการผัดในการเคี่ยวนะคะ พอเริ่มแห้งแล้วเนี่ย เราก็ทยอยเติมน้ำ เนื้อเขาจะดูดน้ำแกงเข้าเนื้อดีเชียวค่ะ ต้องใช้เวลานะคะ เนื้อเราก็จะได้เปื่อยไปด้วยนะคะเติมน้ำตาลปี๊บเพิ่มค่ะ เมื่อกี้ใส่ก้อนเล็กไปหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ผัดเคี่ยวลงไปค่ะ พอดีมี ใบมะกรูดซอยเอาไว้นะคะ เราก็โรยใส่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปตอนท้ายค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดแล้วเราก็ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติ ออกไปทางแนวไหนค่ะ เมนูนี้เราจะปรุงแค่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ปรุงไม่ยากค่ะเมนูนี้แต่ว่าหนักมือพริกแกงไปหน่อยนะคะ รสชาติก็จะแซ่บมากเลยค่ะ เราเติมน้ำอีกนะคะ เพราะว่าผัดไปมันก็จะแห้งไปค่ะ ลองชิมเนื้อดูนะคะว่าเปื่อยนิ่มดีหรือยังค่ะ แต่ชิมแล้วเนี่ยเราต้องใช้เวลาค่ะ เพราะว่าเนื้อเนี่ย เอ่อ ต้องใช้เวลาเคี่ยวก็จะเปื่อยนิดนึงนะคะ ไม่งั้นก็จะเหนียวค่ะ ถ้าใครฟันดีก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ต้องการเปื่อยมากเปื่อยน้อย เราต้องการเคี่ยวให้เนื้อนิ่มๆนิดนึงนะคะ เติมน้ำไปอีกค่ะ อันนี้เนี่ยผัดแบบนี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบความเปื่อยยุ่ยของเนื้อเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทานเนื้อเปลี่ยนเป็นหมูเป็นไก่ได้เหมือนกันค่ะ กลิ่นของพริกแกงนี้จะเป็นกลิ่นของเอกลักษณ์ของพริกแกงทางใต้เลยนะคะ จะมีความฉุนความหอมของเครื่องเทศเฉพาะตัวของเขาค่ะ เราชอบมากเพราะว่าหอมเผ็ดโดนใจมากเลยนะคะ เมนูนี้สามารถนำมาปรับใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ปรับทานกับแผ่นแรปตอร์ติญ่าอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ตอนท้ายเนี่ยเรามีพริกเหลืองค่ะ เราก็ซอยพริกเหลืองใส่เพิ่มสีสันได้นะคะ เมนูแซ่บๆ เปลืองข้าว เปลืองผักแก้ม ก็ทำได้ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยหอมพริกแกงใต้เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ลองมีพริกแกงใต้และลองทำเมนูนี้กันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ